ณ บัดนี้ จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในจิตตพลกถา ว่าด้วย กำลังใจ เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีอนุโมทนากุศล บุญญาลาสี ของท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้ขวนขวายบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลในวันนี้ การฟังพระธรรมเทศนา การสมาทานศีล การ ทำวัดสวดมนต์ เป็นการสร้างกระแสจิตอันเป็นกุศล กระแสจิตแล่นไปตลอดเวลา การแล่นของจิตท่านเรียกในอภิธรรมว่า ชวนะ ชวนะแปลว่าแล่นไป วันหนึ่งจิตใจของเราไม่เคยหยุดนิ่ง มันแล่นไปทางโน้นแล่นไปทางนี้ เรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่เคยหยุด เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงเปรียบจิตของเราเหมือนลิงบนยอดไม้ จับกิ่งนั้นไปกิ่งนี้เพื่อหาผลไม้ ได้สิ่งที่มันชอบบ้างไม่ชอบบ้าง ปล่อยกิ่งนั้นไปกิ่งนี้ไม่เคยหยุดนิ่ง ใครเห็นแล้วก็เหนื่อยแทน แต่ที่เหนื่อยกว่านั้นก็คือจิตของเรา มันวุ่นวายยิ่งกว่าลิงอีก คุมไม่ได้ มันจะโดดไปทางไหนเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ฝึกลิง คือฝึกจิต ไหนๆมันจะโดดทั้งทีก็ให้มันช้าลงสักหน่อย และก็มีเป้าหมาย ใช้พลังงานให้คุ้มค่า เช่นหาผลไม้ หรือทำงานที่สร้างสรรค์ ลิงบางตัว เขาฝึกขึ้นต้นมะพร้าว เก็บมะพร้าวได้สร้างรายได้ ให้กับเจ้าของ เป็นลิงที่ทำประโยชน์ แต่ลิงส่วนใหญ่เป็นลิงป่า มันถ้าวิ่งพล่านไปโน่นไปนี่ แม้จะอยู่ที่ลพบุรีเขาก็ไล่มัน เพราะมันไม่สร้างสรรค์ ใจของเราอยู่กับเรามาตั้งนานบางทีมันก็แหวงกัดเรา ทำให้เราทุกข์ ทำให้เราติดคุกติดตารางเป็นขโมย คุมมันไม่อยู่ เพราะการวิ่งเล่นของมันนั่นเอง ท่านจึงแบ่งกระแสจิตออกเป็นสองชั้นสองระดับ กุศลชวนะ กระแสที่เป็นกุศล ที่ทำประโยชน์ และสร้างประโยชน์สุข กับอกุศลชวนะ กระแสที่ สร้างโทษภัย แก่เจ้าตัวเขาเองแก่สังคม ถ้าเปรียบน้ำที่ตกตะกอนอยู่ข้างล่างเป็นน้ำขุ่น มีตะกอนนอนก้นอยู่ ก้นสระ เราไปกวนให้ขุ่น มันก็ไปซ้ายไปขวา อันนั้นเป็นเปรียบเหมือนอกุศลชวนะ ตกตะกอนแล้วใช่ว่าเราจะหมดกิเลส ถ้าเราไม่ไปกวนให้มันขุ่น เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราก็ยังมีความโลภความโกรธความหลง พอมีอะไรมากระตุ้นให้เราโลภ ตะกอน แห่งความโลภ ท่านเรียกว่าราคานุสัยมันก็ฟุ้งขึ้นมา ใครยั่วให้เราโกรธปฏิฆานุสัย เชื้อของความโกรธมันก็ฟุ้งขึ้นมา เกิดเรื่องที่น่ากลัวสยองขวัญ ตัว อวิชชานุสัยความไม่รู้มันก็ฟุ้งขึ้นมา มันฟุ้งอยู่ข้างล่างแล้วมันก็ขยายมาข้างบน ทำให้น้ำขุ่น ออกมาทางหูทางตา ทางพฤติกรรม มันเป็นกระแส จากใต้น้ำขึ้นมาบนน้ำ ท่านพยายามให้สร้างอีกกระแสหนึ่ง เรียกว่ากุศลชวนะ กุศลชวนะจะอยู่ข้างบน เล่นไปในทิศทางที่เราต้องการ แล้วบางทีก็นำเอาตะกอนเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปทิ้ง ให้มันใส กุศลชวนะเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเพราะว่าโดยปกติเราจะเล่นไปตาม ไอ้ตัวอนุสัยความโลภความโกรธความหลง ลิงมันโดดไปตามความอยากผลไม้คือความโลภ มันเป็นตัวกำกับการเล่น ไม่ได้ดังใจตามที่โลภลิงมันก็ตีกันทะเลาะกัน มันก็เป็นโทสะ แล้วมันก็หลงผิดยึดครองเป็นเจ้าของนั่นเป็นเจ้าของนี่เป็นโมหะ ใจของเรานั่นแหละคือลิง โลภโกรธหลงไปตามกระแสของตัวกระตุ้น ที่ทำให้โลภให้โกรธให้หลง อันนี้ มันเป็นกระแสปกติของปุถุชน แต่การเข้าวัดเนี่ย ท่านสังเกตไหม จิตเราจะเบาสบาย มันหยุดโลภหยุดโกรธหยุดหลงชั่วคราว ก็เพราะว่าเราไปสร้างกระแส ที่ต่างออกไปเขาเรียกกุศลชวนะ โดยเอาสิ่งที่ ตัวกระตุ้นความโลภความโกรธความหลงเก็บไว้ชั่วคราว แล้วเราก็นำเอาสิ่งที่กระตุ้นความไม่โลภไม่โกรธไม่หลง มานำเสนอให้แก่จิตใจ เมื่อเรานำเสนอให้กับจิตใจ ใจเราก็คิดเป็นกุศลชวนะ ถ้าเรานำเสนอสิ่งที่ไม่ดีให้กับจิตใจ เราก็คิดไปในทางที่เป็นโทษเป็นภัยเป็นความกลุ้มเป็นความกังวล เป็นอกุศลชวนะ สิ่งที่เป็นตัวแปรระหว่างสองกระแสนี้ ท่านเรียกว่ามนสิการ มนสิการคือการที่จิตของเราไปจับเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาคิด ถ้าจิตของเราออกมาทางตาทางหูฟังพระเทศน์ แล้วคิดตาม มันก็เป็นกุศลชวนะ มนสิการคือจิตของเราไปจับในเรื่องที่ งามที่ดีที่จริง อย่างฉลาดท่านเรียกว่าโยนิโสมนสิการ ตัวโยนิโสมนสิการแปลว่าคิดอย่างฉลาด จับเรื่องที่ดีๆเอามาคิดเอามามองนี่แหละ มันเป็นตัวสร้างกระแสที่เป็นกุศล เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าโยนิโสมนสิกาโรเตสังธัมมานังอัคคมขายติ บรรดากุศลธรรมทั้งหลายเรากล่าวว่าโยนิโสมนสิการนี่เป็นยอดเป็นเลิศ เพราะมันเป็นตัวเปลี่ยนกระแส ถ้าเราคิดดีเราก็พูดดีเราก็ทำดี ถ้าเราจับเรื่องที่ดีมาคิดมันก็เป็นกระแสที่ดี ตรงกันข้าม ในบรรดาอกุศลทั้งหลายอโยนิโสมนสิการ คิดอย่างไม่ฉลาด ก็เป็นตัวยอดอีกเหมือนกันที่ทำให้เราทุกข์ ถ้าถามว่า การคิดแบบโยนิโสมนสิการเนี่ย มันยากไหม มันยาก เพราะว่า สัญชาตญาณของมนุษย์ที่ถูกปลูกฝังมาเนี่ย มันใช้ อโยนิโสมนสิการทุกวัน คิดอย่างไม่ฉลาด ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นประโยชน์เป็นโทษ เราซึ่งเรื่องวิธีคิดอย่างนี้ สัตว์ทั้งหลายมันก็คิด มันเป็นสัญชาตญาณเพื่อความอยู่รอด จะสู้หรือจะหนี ชอบหรือชัง ทุกสัตว์ทุกประเภทมีหมด แต่มนุษย์เนี่ยมันพัฒนาไปถึงขั้นที่ว่า สามารถควบคุมสัญชาตญาณได้ ควบคุมสัญชาตญาณดิบ ไม่ให้คิดแต่จะสู้หรือจะหนีจะแข่งจะโกงจะแย่งชิงกัน เราเรียก การคิดแบบนี้ว่าธรรมะ ดังที่ท่านบอกว่า อาหารนิทาพยเมทุนันจะสามัญญเมตัมปสุภิสมานา การกินการนอนการสืบพันธุ์เสมอกันในมนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน ธัมโมหิเตสังอธิโกวิเสโส ธรรมะเท่านั้นที่ทำให้มนุษย์ต่างจากสัตว์เดรัจฉาน ธัมเมนวินาปสุภิสมานา ไม่มีธรรมะมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ต่างกัน จุดแยกระหว่างมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานเราบอกว่าเป็นสมอง แต่สัตว์เดรัจฉานกับมนุษย์มันก็มีสมองเหมือนกัน ที่มันต่างกันก็คือสมองของสัตว์เดรัจฉานเนี่ย มันอยู่แค่ระดับใช้อารมณ์ ภาษาฝรั่งเขาเรียก limbic system ไอตัวสมองที่ใช้อารมณ์นี่แมวมันก็มี เสือมันก็มีสุนัขมันก็มี มนุษย์มันก็มี ลิงมันก็มี แต่สมอง ที่ใช้เหตุใช้ผลมันพัฒนาเนี่ย มีเฉพาะในมนุษย์ ถ้าท่าน ส่องดูด้วย MRI ก็จะเห็น ไม่ว่าสมองลิงสมองมนุษย์มันจะต่างกันตรงไหน เวลาคิดด้วยเหตุผล สมองส่วนหน้าหลังหน้าผากนั่นแหละมนุษย์มี ลิงไม่มี และไอ้ตัวนี้แหละที่เป็นตัวควบคุมอารมณ์ ควบคุมสัญชาตญาณดิบ สัตว์ทั้งหลายมีเฉพาะสมองที่อยู่บนก้านสมองเท่านั้น มันไม่มีส่วนที่เป็นเหตุเป็นผล มันคิดธรรมะไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนไหนที่ใช้แต่สมองดั้งเดิมเนี่ย แย่งอาหารกันกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ ไม่ต่างจากลิง ไม่ต่างจากสัตว์ทั้งหลายเพราะใช้สมองดั้งเดิม แต่ถ้าหากว่ามีสติสัมปชัญญะมีธรรมะเนี่ยมันเป็นสมองส่วนที่พัฒนา แต่บางคนไม่ได้ใช้เลย ไปจบอยู่ที่คุกที่ตารางนู่น เข้าวัดเพื่ออะไร เข้าวัดเพื่อพัฒนาสมองของมนุษย์ แปลว่าผู้มีใจสูงอ่ะ คือใช้สมองส่วนที่สูงที่อยู่บนหัวสมองเราอ่ะ ภาษาฝรั่งเขาเรียกส่วนนี้ว่า prefrontal cortex สมองส่วนสูงที่อยู่หน้าผากเราเนี่ย มันทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์ มนุษย์มาจากคำว่ามนะกับอุจจะแปลว่าผู้มีใจสูง ก็คือใช้สมองในส่วนที่สูง ส่วนที่สูงคือ มันเกินสัญชาตญาณแห่งความโลภความโกรธความหลง มันใช้สติปัญญา แต่สติปัญญานั้นมีจุดกระตุ้นอยู่ที่โยนิโสมนสิการ ถ้าเราคิดอย่างฉลาดปุ๊บเราก็จะ ดึงเอาสมองหรือสติปัญญาของมนุษย์ที่มีใจสูงมาใช้ แต่ถ้าเราคิด กระตุ้นความโลภความโกรธความหลงทุกวันเพ่งเล็งอยากได้ของเขาทุกวันเนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณดิบเนี่ย เราก็อยู่ในวงเวียนของสมองขั้นต่ำจิตต่ำเพราะฉะนั้นการเข้าวัดเนี่ยมันเหมือนกับ ไป spark เอาส่วนที่เป็นใจสูงเอามาใช้ นั่งฟังเทศเนี่ย กำลังคิดตามด้วยเนี่ย กำลังใช้สมองส่วนสูงหรือใจสูงของเราเป็นโยนิโสมนสิการ เราก็มีสติมีปัญญามีความฉลาด ชวนะคือการแล่นของจิตมันก็เป็นกุศล ลองสิถ้าเราฝึกเด็กให้อยู่กับเรื่อง เร็วๆเรื่องยั่วให้โกรธเรื่องตัวอย่างที่ไม่ดีเด็กคนนั้นมันก็อยู่แค่นั้นน่ะ เติบโตในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเขาก็ไม่ได้พัฒนาจิตใจ แต่ถ้ามาฝึกให้อยู่ในวัดให้สวดมนต์ให้เจริญจิตภาวนา ใช้สมองส่วนที่ดี ใจที่สูงเป็นกุศลชวนะ เราก็จะ มี สิ่งที่เป็นทานเป็นศีลเป็นภาวนา การแบ่งปันออกจากพฤติกรรมของเด็ก แม้แต่ตัวเราเอง อยู่บ้านก็อาจจะเห็นแก่ตัวไม่อยากมีจิตอาสานะ แต่พอมาเห็นเพื่อนเขามีจิตอาสาเขาทำนู่นทำนี่เข้าวัดเข้าวาปฏิบัติธรรม เราก็ทำได้นะเพราะจิตเราขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง มันคนคนเดียวกันนั่นแหละแต่จิตมันสองกระแสนะ สมองมันสองส่วน ส่วนต่ำกับส่วนสูง ถ้าเราใช้สมองส่วนต่ำมากเราก็คิดไปในทางเห็นแก่ตัว แต่ถ้าหากว่ามีข้อมูลมีอะไรต่างๆให้ใช้สมองส่วนสูง ของมนุษย์เนี่ย เราก็คิดในการเป็นผู้ให้เป็นผู้เผื่อแผ่ แบ่งปัน เราคนเดียวกันนั่นแหละทำไมมัน บางทีเดี๋ยวคุ้มดีคุ้มร้าย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายก็ไม่ใช่อะไรหรอก เราทุกคนก็มีสมองที่เห็นแก่ตัว ถ้าเราใช้ตรงนั้นบ่อยเราก็เห็นแก่ตัว แต่ถ้าเราใช้ สมองมาคิด ภาษาพระสมองก็คือหทัยวัตถุ ที่ตั้งของจิต ถ้าเราใช้จิตในส่วนที่มันสูง เราก็กลายเป็นมนุษย์ผู้มีใจสูง การฟังเทศน์ฟังธรรมสวดมนต์เนี่ย ในขณะที่ท่านทำวัดสวดมนต์เนี่ย ถ้าจิตของท่านคิดตามบทสวดมนต์ ตามเนื้อหาที่พอรู้เรื่องบ้างเนี่ย ใจท่านจะสูงไปด้วย แต่ถ้าในขณะสวดนี่ท่านหงุดหงิด โอ้ทำไมไอ้คนนี้มันสวดเร็วไอ้คนนี้มันสวดช้า ไอ้คนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ ขณะที่ท่านทำวัดสวดมนต์แต่ท่านใช้สมองส่วนต่ำจิตต่ำมันก็ไม่เกิดกุศลชวนะ ทำดีแต่มันไม่ได้ดีก็เพราะว่าใจของท่านมันลงไปในส่วนของความเห็นแก่ตัว แต่ถ้าท่านทำดีแล้วจิตของท่านดีไปด้วย เสียสละมีความสุข แบ่งปันอย่างนี้ จิตของท่านก็สูงแล้วก็มีความสุข เพราะฉะนั้น ท่านจึงเปรียบว่าจิตที่ต่ำนี่เป็นเหมือนกับตกนรก เป็นเปรตเป็นอสุรกาย จิตที่สูงนี่เหมือนขึ้นเป็นมนุษย์เป็นสวรรค์เนี่ย แสดงว่าวันหนึ่งเราขึ้นเราลงตลอดเวลาเราผกผัน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวน่ารักเดี๋ยวน่าชัง แต่ถ้าท่านอยากจะให้น่ารักตลอดไปเนี่ยฝึกใจ ให้คิดแต่เรื่องดีๆเรียกว่าโยนิโสมนสิการ ถ้าท่านสวดมนต์อย่างมีสมาธิเนี่ย จิตท่านจะ ปักอยู่กับเรื่องพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณมันไม่มีช่องให้ความ ให้อกุศลให้บาปมันเข้าไป เพราะฉะนั้นในช่วงที่ท่านสวดมนต์นั่งกรรมฐาน เจริญจิตภาวนาเนี่ยท่านยกจิตของท่านนะ ในขณะที่ท่านนั่งฟังเทศท่านยกจิตของท่าน แต่พอออกไปอยู่กลางถนนรถติดคนขับรถขับรถปาดหน้าเอาแล้ว เปลี่ยนเป็นคนละคนแหละ นะผีร้ายมันเข้าสิง เพราะฉะนั้นทำอย่างไรจะให้ ความดีมันยั่งยืน การที่จะให้ความดีมันยั่งยืนยืนอยู่ในจิตสันดานมันต้องมีพลัง พลังเราเรียกว่ากำลังจิตจิตตานุภาพจิตตพละ ดังพระบาลีที่อาตมาภาพได้ยกเป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า ศรัทธาพลังวิริยะพลังเป็นต้น แปลว่ากำลังจิตมีอยู่5ประการที่จะเข้าไปทางแห่งความดี คือกำลังศรัทธา กำลังความเพียรกำลังสติกำลังสมาธิ กำลังปัญญา ภิกษุทั้งหลายกำลังทั้งห้า เหล่านี้แหละ กำลังเหล่านี้เนี่ยคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ย เป็นกำลังเพราะมันมีความแข็งแรง คนไหนที่มีกำลังใจเนี่ยจะเป็นคนที่มีจิตใจแข็งแรง แข็งคือทนทาน เพชรแข็งทุบไม่แตก แรงคือมี เรี่ยวแรงในการผลักดันให้เกิด การเปลี่ยนแปลง คนไหนมีกำลังใจนี่เขาจะมุ่งมั่นเดินหน้าต่อ มีเรี่ยวแรง มีกำลัง ดูเหมือนไม่ค่อยมีกำลังแต่เวลายกของนี่ยกของหนักได้ใช่ไหม กำลังมาจากไหนเพราะมีกำลัง ความ เรี่ยวแรงในการผลักดัน แข็งแรงคือไม่หวั่นไหว เสาที่ปักอย่างแข็งแรงใครโยกเป็นเสาหินเสาศิลาเนี่ย ใครเขย่าก็ไม่หวั่นไหว จิตที่มีกำลังใจมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมาย เริ่มจากศรัทธาก่อน ศรัทธาในความดีสมมุติเราเป็นคนที่ ไม่ว่าใครจะว่าอย่างไรขอ นะ ให้จิตเรามั่นคง ไม่โกรธใคร ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงสมมุตินะ เรามีศรัทธาในความมีสุขภาพจิตดี ใคร จะยั่วให้เราโกรธเราก็ไม่หวั่นไหว อะไรมากระตุ้นให้เราเครียดเราโลภเราก็ไม่หวั่นไหว เอาผีมาหลอกเราเราก็ไม่กลัว อันนี้เขาเรียกว่าเข้มแข็ง ทนทาน แรงนั้นหมายถึงว่าถ้าเรามีศรัทธาในเป้าหมาย เราเชื่อมั่นในเรื่องอะไรก็ตาม เราจะเดินหน้าไปสู่เป้าหมายนั้น มีกำลัง เช่นคนที่มีศรัทธา ในการทำจิตอาสา เขาไม่เคยหยุดนะ วันเสาร์วันอาทิตย์ออกละไปช่วยที่นั่นที่นี่ ไม่รู้เอาแรงมาจากไหน เพราะเขา มีศรัทธาทำแล้วมีความสุข เราจะเห็นว่าการจัดงานที่วัดประยุรวงศาวาสเนี่ย แต่ละคนที่จัดเนี่ยบางทีไม่ได้ผลประโยชน์ตอบแทนนะ มีแต่ให้นะ ไม่ว่าจะเป็นผู้มาทำ จิตอาสาต่างๆท่านดูอย่างเต็นท์ที่มาสร้างเนี่ย ก็ไม่ได้อะไรนะ แต่เขาก็ทำมาแล้ว9 ปี ชาวบ้านไม่ได้ไปตอบแทนเขา เด็กจิตอาสาเยาวชนเจ้าบ้านเขาก็มาไม่ได้ให้อะไรเขา เขาก็มาทุกปี พระสงฆ์องค์เจ้าก็ช่วยกันไปดูแลไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ทำด้วยศรัทธา มีพลัง ศรัทธายะตรตีโอขัง คนจะข้ามพ้น โอคะคือปัญหาอุปสรรคด้วยศรัทธา มีพลัง อย่างสำนักเทศกิจก็มาบริการมาดูแล ไม่ได้อะไรจราจรทุกอย่างทุกฝ่ายเนี่ย เพราะอะไรเพราะเรามีศรัทธาในเป้าหมายที่ดีงามคือทำประโยชน์สุข เราอยากให้ชุมชนของเรามีความเจริญรุ่งเรือง ชุมชนมาขายของก็ไม่เห็นแก่ตัว ไม่ เขาเรียกว่าปลอมปนสินค้า ไม่ขายแพงเกินเพราะวัดไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย ทำไมต้องแพงเหมือนกับขายในห้างนะ ในห้างเขาเช่าที่เนี่ย นี่ไม่มีค่าเช่า ขายในราคาที่เราอยู่ได้ แล้วสินค้ามีคุณภาพ คนก็อยากมาซื้อและติดใจมากันทุกปี ปีนี้เราก็กล้ากล้ากลัวกลัวจะจัดดีหรือไม่จัดดี เพราะว่าสถานที่ไม่อำนวย ทางออกไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาก็ปิด เพื่อสร้างเมรุ หน้าวัดก็ ปิดถนนเป็นส่วนใหญ่เพราะสร้าง รถไฟฟ้าใต้ดิน คนน่าจะน้อยนะ แต่ ผู้จัดทั้งหลาย มีศรัทธา ยังไงแฟนคลับก็ต้องมาไม่ต้องโฆษณามาก แล้ว2 วันที่มานี่คนก็ประหลาดใจทำไมคนเต็มวัดประยูร ประหลาดดิ คนที่มาแสดงไม่ว่าจะเป็นโขนเป็นดนตรีสตังก็ไม่ได้ อยากจะมาแสดงวัดประยูรเพราะเชื่อว่าคนเยอะ และถ้าเกิดคนไม่มีเราก็หน้าแตกแต่คนมันก็เยอะอีกแหละ ผู้แสดงฟรีทั้งหลายก็มาด้วยศรัทธาความเชื่อในสถานที่ในเวทีวัดประยูร ทุกคนมาลงขัน มากันด้วยศรัทธา ศรัทธามันเป็นพลังที่เดิน พาให้คนเดินหน้าไปร่วมกิจกรรมที่เป็นกุศล แทนที่จะมากอบโกยแก่งแย่ง แล้วก็ทะเลาะกันไม่มีนะ มากันน่ารักมากทุกฝ่ายร่วมกัน บริจาคกันจากฮ่องกงบ้างวัดประยูรบ้าง ไม่เห็นจะได้อะไรแต่มันได้ความสุข คือความศรัทธา นี่ศรัทธาพละกำลังศรัทธา เมื่อที่ท่านมาฟังเทศน์เนี่ยก็มาด้วยศรัทธา ก็หวังว่าจะได้ธรรมะหรือได้กระแสจิตที่เป็นกุศล นั่งฟังพระเทศน์จะรูปไหนก็ตามใจเราส่งไปที่หลวงพ่อพระประธาน ผ่องใสผุดผ่องเหมือนสีทองของท่าน แค่นี้เราก็ได้แล้วนะเป็นพุทธานุสติ
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่อง จิตตพลกถาว่าด้วยกำลังใจ